เบื่อไหมเวลาจะซื้อหรือจะขายไอดีเกมทีไรโดนโกงทุกที นี่เลยขอแนะนำเพจแอดมินต้น
No.
ที บี เจ็ด เพจรับซื้อขายรหัสเกม ROV ที่ดีที่สุดณตอนนี้ มีดีให้เลือกเพียบ เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาทเท่านั้น ใครที่เบื่ออยากขายไอดีเกม ROV ก็สามารถขายได้ที่เพจเช่นกัน เพจแท้ยอดไลค์ แปดหมื่น คนขึ้นไปจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผม
Okay.
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับผมนะที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิป แล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคนะครับผมนะยังไงก็ฝากช่อง God USOPP เอ็กซ์ ทู ไว้ด้วยนะครับผมนะจะเป็นคลิปเกี่ยวกับลงเล่นเกมนะครับผมยังไงก็ฝากทั้งสองช่องเลยเนาะทางช่อง God USOPP ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ God USOPP เอ็กซ์ ทู นั่นเองนะครับผมโอเค วันนี้นะครับผมนะผมก็น่าจะมาอัปเดตอยู่ สอง กิจกรรมนั่นเองนะครับผมนะก็คือหนึ่งเนาะก็คือเป็นกิจกรรมแจกฮีโร่ใหม่นั่นเองนะครับผมนะก็ตอนนี้เนาะมีการออกมาแล้วนะครับว่าเป็นเกี่ยวกับภาษานั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองดูพร้อมกันนะครับแล้วก็วันนี้นะครับก็มาอยู่ในรายการก๊อตชอบสุ่มด้วยนะครับผมวันนี้ก็มี skin อย่างที่เพื่อนๆรู้ขึ้นมานะครับผมนะก็คือเป็น skin ของ Grakk นั่นเองนะครับผมนะก็อันนี้จริงๆมันก็คือมันมันซื้อไม่แพงนะทุกคนก็ซื้อแค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า คูปองนะครับเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าผมเติมไปนิดหน่อยเนี่ยผมก็ได้แล้วนะครับแต่ว่าพอมาอยู่ในช่องก็ชอบสุ่มอะทุกคนเออมันก็ต้องสุ่มเพื่อลุ้นรับดีกว่านะครับผมนี่มันถึงจะแบบท้าทายกว่านั่นเองนะครับวันนี้ผมก็จะมาทำอยู่สองอย่างเนาะโอเคแต่ก่อนจะไปนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตตัวนี้ก่อนละกันนะครับผมนี่ก็คือเป็นรูปนั่นเองนะครับผมนะก็คือรูปของเวเลสนั่นเองนะครับตอนนี้ผมก็ยังเก็บไม่ครบเลยนะทุกคนเนี่ยโอ้โหได้แต่แบบการ์ดอย่างเดิมนะครับผมนะคือบทที่หนึ่งอ่ะผมยังขาดรูปที่สองอยู่นั่นเองนะครับแล้วก็บทที่สองก็ขาดรูปที่สองเหมือนกันนั่นเองนะครับผมนะก็คือแบบ มันคือรูปบทที่หนึ่งมันหาไม่ได้แล้วทุกคนแล้วมันแบบเขาเรียกไงนะมันแลกการ์ดไม่ได้ด้วยนะครับผมอันนี้คือแบบเซ็งมากๆเลยนะครับไม่รู้ว่าแบบตอนใกล้ๆอาจจะมีการแชร์โค้ดหรือเปล่านะครับแต่ว่าผมมองว่าอาจจะไม่มีเนาะถ้าเกิดมี จี เอ็ม น่าจะใส่มาตั้งแต่แรกแล้วนะครับผมส่วน skin ของเวเลสนั่นเองนะครับผมนะก็รอเหมือนเดิมนะครับในวันที่สิบนั่นเองนะครับอันนี้คือมันเหลือแค่สี่วันเท่านั้นนะครับผมผมมองว่าเพื่อนๆน่าจะได้กันแทบทุกคนแล้วนะครับผมนะสำหรับตัวนี้น้องก็สังเกตเกี่ยวกับการที่แบบเพื่อนๆมาทิ้งโค้ดไว้ค่อนข้างที่จะน้อยลงไปเยอะนั่นเองนะครับผมนะก็มองว่าเพื่อนๆน่าจะได้กันทุกคนแล้วนะครับอันนี้เกิดใครเลือกผิดไปผมไม่รู้เนาะว่าแบบมันจะแลกอย่างอื่นได้หรือเปล่านะครับผมแต่ว่าใครที่เลือกถูกก็ยินดีด้วยใครเลือกผิดก็ต้องรอลุ้นนะครับผมแต่ว่าโอกาสก็ น่าจะน้อยนะทุกคนเออเพราะว่า จี เอ็ม น่าจะไม่ให้แลกคืนนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ต้องทำใจนิดนึงนะครับก็ต้องอาจจะรอปีหน้าหรือว่ารอกิจกรรมใหญ่ๆเลยนั่นเองนะครับกว่าที่เราจะมีโอกาสได้รับ skin เวเลสตัวนี้อีกนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมมาสุ่มกล่อง Grakk กันดีกว่านะครับผมนี่เป็นกล่องนะครับผมนี่เป็นกล่อง skin Grakk นั่นเองนะครับผมนะก็ skin ถาวรอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ชิ้นส่วนฮีโร่ skin อะไรเงี้ยอยู่ที่ สามสิบเก้าจุ จุดหกสี่ แล้วก็เพชรแดงนะครับอยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดสี่หก เอาจริงๆตรงเนี้ยมันก็มีโอกาสนะทุกคนแต่โอกาสก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าผมก็จะลองอยู่ดีนั่นเองนะครับผม เอาสักเสียมสามสิบกล่องก่อนไหมเอาเอาดูที่ขอเอาสักร้อยคูปองเลยแล้วกันอ่ะสามสิบห้ากล่องแล้วกันนะครับผมโอเคทุกคนจัดไปผมไปเปิดในคลังเหมือนเดิมแล้วกันนะครับผมเนาะขออนุญาตไปเปิดในคลังแล้วกันนะครับ โอเคครับผมประเดิมแรกด้วยสามกล่องนะครับถ้าเกิดประเดิมได้สามกล่องแล้วออกเลยนะครับผมนะก็ถือว่าคุ้มจัดๆนะครับผมโอ้โหไม่ออกมันจะออกได้ไงแล้ว ออกเร็วแบบนั้นกันก็ได้กันทุกคนแล้วสิเนาะ โอเคไปอีกสักสองกล่องแล้วกันนะครับผมไปผมสองกล่องออกไม่ออกครับผม ออกไหมไม่ออกนะครับผมโอเคไม่เป็นไรเลยต้องสามสิบกล่องอ่ะทุกคนเหลือเยอะๆเหลือเฟือนะครับผมยังไงก็ออกอยู่แล้วอ่ะ <laughs> ออกหรือเปล่าวะ ออกไหมโอ้โหไม่ออกอีกแล้วนะครับผมโอเคไปกันต่อครับตอนนี้โอกาสก็ค่อนข้างจะหายไปเยอะแล้วนะครับผมเพราะว่า ศูนย์จุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ อันจริงมันน้อยนะทุกคนแต่ว่าเพื่อความลุ้น <laughs> ว่ามันจะออกหรือไม่ออกนะทุกคนนะโอเคสี่กล่องบ้างครับเผื่อมันจะออกครับผมไปครับผมออกไม่ออกโอ้โหเพชรล้วนๆไม่มีไม่มีอะไรผสมเลยนะครับผมโอเคหนึ่งกล่องครับผมหนึ่งกล่องออกนี่ก็หาเลยนะทุกคนนะไปผมไม่ออกครับโอเคตอนนี้เหลือยี่สิบกล่องแล้วนะครับผมลดไปอย่างไวนะครับผมสามสิบเอ้ยเมื่อกี้สุ่มไปสิบห้ากล่องยังไม่ได้เนาะโอ้โหไม่ออกอีกแล้วทุกคนโอเคไม่เป็นไร สุ่มกันต่อครับผมเราจะไม่ยอมนะทุกคนเออมันต้องได้ดิวะ <laughs> ไม่ออกนะครับผม สิบห้ากล่องนะครับสุดท้ายแล้วนะครับผมไม่รู้จะออกไม่ออกนะฮะ สามกล่องโอ้โหไม่ออกทุกคนโอเคไม่เป็นไร อีกสองกล่องไปทุกคน เอาค่ะตอนนี้ผมคือแบบผมใจไม่ดีนะทุกคนมีโอกาสที่จะไม่ได้สูงนะครับผมแต่ว่าก็ต้องทำใจอย่างที่บอกนะทุกคนเพราะว่า มันแบบมันโอกาสก็ค่อนข้างยากจริงๆนะครับผมออกไหม โอ้โหเห็นมันช้าๆนึกว่าจะออกโอเคหกกล่องสุดท้ายนะครับผม ประเดิมตรงนี้แหละออกไม่ออกออกไม่ออกโอ้โหเพชรเก้าสิบนะครับผม โอเคทุกคนผมจะทุ่มสุดตัวละกันนะครับผมเพราะว่าที่จริงเติมมามันก็ยังมันยังมันก็ยังแบบว่าไม่ถึงสองห้าเก้าใช่ไหมทุกคนโอเค ก็ได้อีกสิบเก้า กล่องนั่นเองนะครับผมโอเคไป ลุ้นกันอีกสักแป๊บหนึ่งละกันนะครับผมเพราะว่ามีโอกาสนะผมรู้สึกเห็นลางไว้แบบว่าผมจะได้ยังไงไม่รู้นะทุกคนนะ <laughs> ไปครับผม ออกไหมไม่ออกอีกแล้วโอเคไปกันต่อครับ โอ้ยตอนนี้ใจบดีใจบดี <laughs> ใจบดีเลยใจบดีเลยโอ้โหไม่ออกอีกแล้ว จี เอ็ม ขอหน่อยเถอะ ขอหน่อยเถอะ ออกไม่ออก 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 โอเคสิบกล่องสุดท้าย ไม่กล้า <laughs> เอาเอาขอเอาสี่กล่องแล้วกันนะครับ เป็นสูตรของผมเนาะ คือส่วนใหญ่แล้วจะปิดท้ายด้วยหกกล่องนะครับผม ออกไหมไม่ออก โอเคหกกล่องสุดท้ายนะครับผมกับไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมดูซิว่าจะออกหรือไม่ออกนะครับ โอเคครับผมก็เกลือนั่นเองนะครับผม ก็เป็นไงทุกคนคือใครดูคลิปนี้แล้วก็น่าจะรู้ได้นะครับผมว่าเมื่อกี้ผมสุ่มไป หนึ่งร้อยหกสิบหก คูปองนะครับผมนะถ้าเกิดเป็นกล่องก็ประมาณ ห้าสิบสาม กล่องนั่นเองนะครับก็คือเกือบครึ่งครึ่งร้อยอ่ะเออทุกคนแต่ว่าก็ยังไม่ออกนั่นเองนะครับอันนี้อย่างที่บอกกันเนาะก็อยู่ที่ดวงด้วยนะครับผมแต่จริงใครมีงบนะครับผมเติมซื้อง่ายกว่านะครับการันตีเลยนั่นเองนะครับผมแต่นี้ก็ใครที่แบบมีคูปองเหลือๆอะไรเงี้ยสิบสักเท่าไหร่ยี่สิบสามสิบคูปองอะไรเงี้ยก็ลองมาลุ้นกันได้นะครับเอาจริงมันจะออก สี่ห้า กล่อง สิบ กล่องมันก็ออกนั่นเองนะครับผมเนาะโอเคต่อไปเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมของฮีโร่ใหม่กันดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นอะไรยังไงประมาณไหนนะครับผมถ้างั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับผมไปกันเลย โอเคนะครับผมนะตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าเพจไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเออแล้วมันก็จะมีโหมดใหม่ด้วยนะครับผมนี่เป็นสงกรานต์บีซิบบอลนั่นเองนะครับผมนะก็จะเป็นการเกี่ยวกับวิ่งชนๆอะไรเงี้ยทุกคนนี่อ้วนกลมชนเด้งนะครับสนุกมันบันเทิงนะครับเจอกันวันที่แปดนั่นเองนะครับผมนะก็จะเปิดให้เล่นประมาณสิบวันนั่นเองนะครับผมนี่มันก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนนี่เห็นป่ะก็กิ้งกิ้งหมุนหมุนดึงดึงอะไรประมาณนี้ทุกคนเออแล้วก็ต่อมานะครับผมนี่ก็คือข่าวด่วนนะครับตรวจพบร่องรอยกระสุนเวทมนต์ปริศนานะครับกระจายอยู่ทั่ว Garena RoV Thailand นี่คือฝีมือของใครนะครับและเป็นสัญญาณบอกอะไรกันแน่นะครับหาคำตอบพร้อมกันในสิบเมษายนนั่นเองนะครับนี่นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นฮีโร่ตัวใหม่นั่นเองนะครับเห็นคนเขาบอกว่าชื่ออะไรนะอิกรี่เหรอไม่รู้ถูกหรือเปล่ายังไงผิดยังไงขออภัยด้วยนะครับผมนี่นะครับผมนะก็พบร่องรอยเนาะก็คือตรงอันนี้คืออย่างที่บอกกันนะครับเขาจะเป็นการเกี่ยวกับสร้างปราสาทอะไรประมาณเนี่ยทุกคนเอออันนี้นะครับผมส่วนเดี๋ยวผมจะไปอ้างอิงผมไปดูอีกเว็บหนึ่งมานะครับเพจของต่างประเทศทุกคนว่ามันเป็นกิจกรรมอะไรประมาณไหนนะครับผมโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูเพจนั้นกันดีกว่านะครับผมนะเพราะว่าเพจนั้นนะมันจะมีอะไรเยอะแยะอยู่นะครับผมถ้างั้นเดี๋ยวเราไปคือรูปนี้นั่นเองนะครับเอาจริงๆอ่ะผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับเพราะว่ารูปเนี่ยถ้าเกิดเอาจริงมันก็คือ Water Park นั่นเองนะครับแต่ว่าของไทยที่ตอนนั้นเพื่อนๆจำได้เปล่าทุกคนที่เขาเขียนไว้เนาะที่มันจะมีกิจกรรมต่างๆนะครับไอฮีโร่ใหม่ตัวนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นเกี่ยวกับการก่อปราสาททรายนะครับผมเนาะแล้วที่เมื่อกี้ที่เราไปอ่านมาก็คือเป็นการตอบคำถามเพื่อเปิดปราสาททรายอะไรเงี้ยทุกคนเออแล้วดูตรงนี้นะครับผมนะกิจกรรมก็จะเป็นการก่อปราสาททรายเพิ่มไปเรื่อยๆเห็นไหมอันนี้เริ่มจากเอาจริงเริ่มจากอันอันเล็กสุดนะครับก็คือสิบนะครับเองนะครับผมนะเพื่อนๆลองดูภาพที่สิบนะครับนี่แล้วก็มายี่สิบเห็นไหมก็เริ่มมีหัวขึ้นมานะครับสามสิบนะครับผมนะก็เริ่มต่อเติมข้างๆสี่สิบก็เริ่มใหญ่ขึ้นนะครับห้าสิบนะครับก็ดูเป็นปราสาทแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังไม่สมบูรณ์นะครับผม หกสิบ นะครับผมนะเห็นไหมก็จะมีปราสาทขึ้นมามีธงมีอะไรเงี้ยก็เห็นเป็นอย่างที่ผมบอกนะครับผมนะก็ที่ จี เอ็ม เคยพูดไว้เนาะก็คือเป็นการก่อปราสาทซ้ายนั่นเองนะครับอาจจะแบบเล่นกิจกรรมนี้แล้วก็เพิ่มไปอีกอันนึงอะไรเงี้ยเหมือน skin ของวูคองอ่ะทุกคนเออที่เราได้มานั่นเองนะครับแบบสู้กับสัตว์ประหลาดอะไรเงี้ยพอผ่านด่านก็เปลี่ยนด่านอะไรประมาณนี้ทุกคนอาจจะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับนี่ก็จะเป็นการวิเคราะห์คร่าวๆแล้วกันนะครับแต่เออยังไงเพื่อนๆก็สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นั่นเองนะครับผม โอเคนะครับผมนะสำหรับวันนี้เนาะผมก็น่าจะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับผมนะก็เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นั่นเองนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับผม GOD USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อ แล้วเจอกันบ๊ายบายครับ